ครับสวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผม ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายชัยมงคลนะครับ วันนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับผม เราจะมารับเด็กน้อยน่ารักกลับบ้านนะครับผมกลับสุรินทร์นะครับผมน้องตะวัน นะครับอุ้ย ใจเย็นลูกใจเย็น เราส่งน้ำแตงกับมงคลน้อยนะครับมาถึงแล้วเราก็จะพาน้องตะวัน น่ารักมากๆนะครับผมแม่แม่อุ้ยตาหักเถติดต่อเปาะอยู่ นี่นะครับผมแม่ลูกเลยนะครับ ตะวันเอ้ยเอ้ยง่าออกแล้วเว้ย ดูนะครับดูนะครับเฮ้ยทีมงานจะได้มีลูกช้างหยอกแล้วนะครับ นี่แม่เขานะครับผมโอ้โห โอ้โหดูนะครับผมทั้งแม่ทั้งลูกนะครับอ้วนมากเลยนะครับ
เอามาเอาตัดแบบเบอร์น้ำ
แม่ก็จำม่ำนะครับผม ลูกก็จำม่ำนะครับ แม่นี่ให้นมลูกดีนะครับ
เอามาเป็นเกียรติมาได้ก็
เดี๋ยวน้องตะวันนะครับผมน่ารักมากๆเลยนะครับ
เอาสิ่งที่เป็นเกียรติแบบเบอร์เนี่ย
นี่ตอนนี้ควานเขาก็กำลังจะผูกคอให้นะครับผม ผูกคอเอาขึ้นรถนะครับ
ตะวัน เนี่ย เนี่ย
ถึงเวลาแล้วนะครับน้องตะวันจะไปอยู่สุรินทร์นะครับผมตะวันน้อย เดินไปไหนแล้วลูก ตะวันเอ้ย ถอยถอยละ ได้เพื่อนนิดเองเพื่อนนิดเอง
ถอยนี่นี่ถอยก่อนตรงนี้ ถอยนี่เนี่ย
ทำไมแม่มันอะไรก็จะว่า นี่เนี่ยมันเนี่ยมันตัวดีกัน ทำไม
ไปตะวันนะครับผม แม่ซื้อยังก่อน
กำไรเงิน
อ๋อกำไรเงิน แม่กำไรเงินนะครับผมแล้วก็ น้องตะวัน โอ้ยตาหักเถอะ
เป็นเด็กดีนะ
จ้า
ที่คลิปสุดท้ายผมมาถ่ายมันไว้วันก่อน เอาน้ำฉีดมันแล้วให้มันเล่น
ตะวันจะไปเที่ยวสุรินทร์แล้ว
อย่าดื้อเนอะ อย่าไปดื้อ
ตะวันจะไปเข้าโรงเรียนนะครับผม นักเรียนนะครับผมต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับนักเรียนใหม่นะครับน้องตะวัน แล้วก็แม่กำไรเงิน
มันจะได้ยังไงไหน
ขอไปทายที เราต้องเอาได้
ไปบนหน่อยบนไป บนหน่อย เออรู้ฮะ
ครับ เอาตัวใหญ่เขา
เอาเอาตัวใหญ่ดีกว่า เออตัวนั้นมันเล็กเกิน ไม่อยู่กับขาด้วย
จำมั่มเถอะเนาะตะวันหน่อย ตื้อดูนะครับฮะ
ไอตัวตึง ตัวตึงจะไปละ
โอ้ตัวตึงนะครับผม
ตัวตึงจะไปละ
<laughs> ตัวตึงของปางนะครับจะไปเข้าโรงเรียนนะครับผม
อ่า
น้องจะเป็นเด็กนักเรียนนะครับ ของซุ้มของเรานะครับผม ทีมงาน ของเรานะครับวัฒนธรรมนะครับ
อ่ะลูกอ่ะ ทำไอตะวันนี่ลูกเจ๊เจ๊ ตะวันที่ ทำไรฮะ
โอ้น่ารักมากๆเลยนะครับเฮ้ยหนามันม่นแห้งสิ นะตะวัน ผมตาโตนะครับดูดูตานะครับตาโตมากๆนะครับ
ไหนน้องบนก่อนบนสูง
น่ารักนะครับตุ๊ปุ๊นะครับ
ทำไรบนสูง
เขี้ยวกำลังออกนะครับแม่แม่
บนสูงไม่ใช่ให้ตีหัว
เขี้ยวหน่อยเป็น งากำลังออกนะครับผม
บน
แต่เป็นเด็กๆก็เรียกเขี้ยวนะครับ ถ้าเป็นภาษาเด็กนะครับ รีบนะครับผมรีบนะครับ ใจเย็นตะวันลูกใจเย็น ใจเย็นๆลูกตะวันใจเย็นๆตะวันจะไปอย่างเดียวเลย
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า เฝ้า
ฮะ
ป้าตะวันไปเรียนหนังสือนะครับผมมานักเรียนใหม่นะครับนักเรียนใหม่ ครับผมมายินดีต้อนรับนะครับแม่กำไล แล้วก็น้องตะวันนะครับเอ้ตัวตึงนะ <laughs> เดี๋ยวไปเข้าโรงเรียนนะเข้าโรงเรียนธรรมดาละครับเด็กเด็กก็ธรรมดาละครับ มามาลูกมาป้าป้าป้ามาตะวันมาลูก มามาลูกมา <laughs> ตัวตึงนะครับ นี่นะครับมีเด็กก็ได้จะได้หยอกนะครับผม มีเด็กเล็กก็มีไว้หยอกนะครับผมโอ้โหน่ารักนะครับตะวันน้อยนะครับ เฮ้ยตาเอ๋ เฮ้ย
เอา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 ถอยมุมมุมนี่ได้กว่าฮะมันจะตรงไว้เพราะตั้งนั้นมันใกล้หลังโรงเรียนลำบาก
ไหนเอาไปยังไงครับ
ต้นไหนเอาต้นไหน
รอนะครับผมเพราะว่าน้องขึ้นเก้าอี้ไม่เป็นนะครับต้องหาเนินนะครับผม ต้องหาโพนให้ขึ้นนะครับเนินนะครับไม่เนิน หาเนินขึ้นนะครับ น้องตะวันกับแม่กำไรจะไปอยู่สุรินทร์แล้วนะครับผมยินดีมากๆนะครับยินดีมากๆ อ้าวตะวันลูก โอ้โหตัวตึงนะครับ ตะวันเดี๋ยวลูกแล้ว ใส่เดี๋ยวแก้ไม่ได้ครับเดี๋ยวสิ เอาเอาลูกเอา หมดอยู่นั่นน่ะหมด มัดเลยมัดเลยเกี่ยวเลย เออดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้อ่าโอเค สูบบ่มีอีกเสียงนึงเนาะ บอกของพ่นบ่มีบ่ น่าจะขึ้นยากนะครับผม แต่ว่าเด้ออย่าดิ้นลูกอย่าลิ้น
เอากำลังเอา
แฮ่แฮ่
ตะวันลูก เอาเอาเอา
ตะวันเด้อไม่ต้องดิ้นลูก
ตะวันพอแล้วลูกพอแล้ว ตะวัน อย่าดื้อลูก
เออนิ่งๆลูกนิ่งๆนิ่งๆ น้องยังตื่นรถนะครับผม ยังไม่ชินนะครับเดี๋ยวก็นิ่งนะครับ เอออยู่ดีๆลูกอยู่ดีๆเออ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออ
ตะวันคนเก่งตะวันไม่ดื้อนะลูก อย่าดื้อนะคนโตอย่าดื้อนะรู้เปล่า
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
อย่าดื้อนะ
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเออ
อ๋อนิ่งแล้วลูกนิ่งแล้วนิ่งแล้ว
เอออยู่นี่มังกร
เออนิ่งลูกนิ่งนิ่งนิ่งเออ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เออ ไม่ลื้อไม่ลื้อ
ขึ้นรถจะได้สบายไม่ต้องเดิน
นะลูกทำไม
หาวหาวมานี่ หาวหาวหาว นี่เออ
เออลูกเออเออเออ
หาวหาว หาว ไหล
ฮ่าทำไรเลย
เดี๋ยวดีดีหาว หาวหาวหาว มานี่มามาถอยมา ตะวัน หาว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 ลูกหาว หาวหาว
เอาเออ เอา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 เออ เอากินเลยกินเลยกินเลยเออกินเลยเออเออ โอ้ เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนิ่งแล้วนะครับ ตะวันเอ้ยลูกเอ้ย
เอาลูก เออน่ะเหยียบไปเลย ไม่กินก็เหยียบไปเลยเอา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  เอานิ่ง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 ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว อยู่ดีๆมานี่มา นี่เออ เออ เอา นิ่งนิ่ง กลัวไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวนิ่งนิ่ง เอา เอาเอา เอาอย่า ปล่อยมาปล่อยมา เอา เออเอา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 
ได้ยินเสียงสูบอะไรได้ปะ
เอาเอาเอา
อ่านิ่งลูกนิ่ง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 
ไอ้นี่มุดแหงอ่ะ เอา
เฮ้ เอาเบียดลูกเฮ้
อยู่ไหนนี่ อ่าเอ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 าตัวตัว
อ้าว
เอาลูกเอา ตะวัน
ปล่อยเลยครับตัวเล็กปล่อยเลย เดี๋ยวก็หมดแรงหรอก แฮ่ขอให้ตัวใหญ่ดิ้น มันไม่มีโซ่อีกเส้นหนึ่ง มีอันเดียวไหมลุง มีโซ่อีกเส้นหนึ่งของมัดไปผุ่น มันว่ามีนี่แหละมีบ่ โซ่ลิงน่ะแม่น่ะแม่อยู่ในหลักน่ะแม่ อยู่ในหลักเราก็มันคนนอนน่ะแม่หมดเอามาเลยเส้นนั้นพอดีมันจังบ่ยาว
เอาลูกเอาตะวันเออนะนิ่ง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 
ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็ขอฝากแม่ๆเป็นกำลังใจนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องกับไทยชัยมงคลด้วยนะครับผม ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ